สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงพีรวรรณ วรรธนะเมธาวงศ์นะคะ ปัจจุบันก็เป็น Sales Training Manager อยู่บริษัท Takeda ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่เปิดใจให้กับตัวเองได้มาเรียนรู้กับในหลักสูตรของ PMA สิบเจ็ด Principles Science of Success ของ Napoleon Hill ต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าปัจจุบันที่ผ่านมา เราอาจจะมีการเรียนการสอนที่เรียกว่าเป็นการตั้งเป้าหมาย แต่ทำไมว่าการตั้งเป้าหมายนี้เราไม่ sustainable วันนี้นะคะ Napoleon Hill ซึ่งเป็นคอร์สและเป็นหลักสูตรที่ทำให้เรารู้ถึงเป้าหมายสูงสุด มันคือแก่นหลักค่ะทำให้เราสามารถยืนแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายสูงสุดได้อย่างมั่นคงค่ะ นอกเหนือจากการที่เรามีเป้าหมายสูงสุดแล้ว เรายังมีหลักการต่างๆที่เป็นการแกะ pattern ของผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ว่าเขามีหลักการยังไงที่เขาประสบความสำเร็จ คุณจะได้รู้หลักการนั้นค่ะ หลักการทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อจะทำให้คุณ short term มากนะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จตรงนั้นนะคะ ส่วนสำหรับโค้ชเปิ้ลสุวรรณามิเชลนะคะ instructor ของเราผู้น่ารักมาก เป็น instructor ที่ถ่ายทอดเนื้อหาความรู้นะคะของนโปเลียนฮิลได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนหลักสูตรนะคะ รวมถึงเนื้อหาเวิร์กช็อปทำให้เราเรียนรู้และเราอินกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ แน่นอนนะคะ จากการที่เราเรียนรู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเผื่อว่าเราไม่สามารถเอามา practice แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ พี่เปิ้ลสามารถถ่ายทอด และทำให้เรา believe ให้เรามีศรัทธา และเราเอากลับมันไปใช้ แน่นอนค่ะ คอร์สนี้จะทำให้คุณที่ได้เรียนรู้นั้นประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับทุกๆคนในโลกที่ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ